เดตกู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับแผนงานหนึ่งที่จะเจิญจวนคุณผู้ชมไปแอลนะครับสำหรับการจัดงานนาวนี้ที่เมืองแกน ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นเตื้อที่ สิบสาม แล้วรายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไร จะจัดขึ้นเมื่อใดวันนี้สองท่านจะได้อู้จากับเราในรายการนะครับ ท่านแรกท่านนายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนานะครับ ท่านนายกประพันธ์ชัยอินตา ท่านที่สองครับ ท่านปลัดเทศบาลเมืองแกนพัฒนาคุณณลำพาจะงาม สวัสดีถึงสองท่านครับ
สวัสดีเจ้
สวัสดีค่ะ
ครับ
า ยินดีต้อนรับสู่เช้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า จัดงานเกาะเตือสิบสามแล้วเนาะ
เจ้า
ก็ถือว่าจัดมาอย่างยาวนานเล่าถึงที่มาของการจัดงานให้หมู่เฮาได้ฟังสักหน่อยหนึ่งเจ้าท่านนายกเจ้า
ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับงานแนวนี้ที่เมืองแกนเนี่ยเราจัดมาได้ถึง สิบสาม ปีนะครับ
อืม
สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับและบวกปีนี้เป็นปีที่ สิบสาม นะครับ
เจ้า
ซึ่งซึ่งงานเนี่ยนะครับเราไฮไลท์จริงๆเนี่ยเราเรามองว่าพื้นที่ของเมืองแกนเนี่ยเหมาะสมสำหรับการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับซึ่งตามภูมิอากาศหรือสิ่งที่เป็นจุดแข็งที่สุดของเราก็คือน้ำดีดินดี
อ
นะครับสืภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการผลิตทางการเกษตรนะครับซึ่งซึ่งปีนี้เนี่ยเราได้ยกระดับสินค้าทางการเกษตรของเราขึ้นโดยที่คือทางมหาลัยแม่โจ้เนี่ยนะครับได้เป็นผู้ที่จะตรวจเช็คนะครับแปลงเกษตรต่างๆแล้วก็ทำผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยออกมาหลายหลายรูปแบบนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
ม เจ้า
หลายอย่างเป็นสินค้าที่โดดเด่นและสามารถที่จะเข้ามาลิ้มลองทดลองชิมรสได้นะครับสินค้าแต่ละตัวนะฮะ
อ๋อ มีในงาน
มีในงานหมดเลยนะครับ
มีขายในงานหมดเลยคุณผู้ชมเจ้าอันนี้เป็นตัวอย่างบ่ได้และติบอกว่าเปิ้นจะมีสัญลักษณ์เนาะเจ้าท่านนายก
ครับ ครับ เรากำลังทำแบรนด์
อ๋อ
นะครับแบรนด์เนี่ยเราเราผลักดันให้เกิดแบรนด์สินค้าทางการเกษตรขึ้นมาเพื่ออย่างครับเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของเมืองแกนเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าพื้นที่ทางการเกษตรของเมืองแกนเราเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยมีพื้นที่เป็นหมื่นๆไร่
อื
นะครับแต่เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยย่าให้สินค้าเหล่านี้เนี่ย
ม
drop ลงไปเพราะอย่างครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ยกระดับนะครับเรายังไม่ได้
เจ้า
test นะครับเรายังไม่ได้ทำเพื่ออาหารในในพื้นที่ของเมืองแกนเขาเนี่ยปลอดภัยนะครับณวันนี้เนี่ยผมการันตีได้นะครับเพราะว่าผมขึ้นมาบริหารแล้วเนี่ยผมพยายามจะผลักดันขับเคลื่อนกลไกต่างๆให้กับเอื้อให้กับกลุ่มเกษตรกรที่จะเป็นพื้นที่ที่ผลิตแล้วเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเมืองเชียงใหม่ให้ได้นะครับ
อืม เจ้
ครับ
สุดยอดเนาะเราก็จะได้ได้สัญลักษณ์เกษตรปลอดภัยจี้เลยนะเจ้าท่านนายก
ครับ ครับ ครับ
โอ้
แล้วแบรนด์เนี่ยเราเรากว่าที่เราจะได้แบรนด์มาเนี่ยนะครับเราได้
ครับ
เอาทีมงานลงไปนะครับ ทีมงานทั้งงานวิจัยทั้งทั้ง
อืม
เอ่อเรื่องของการ test นะครับผลของเอ่อความว่าปลอดภัยนะปลอดภัยเพราะอย่างเพราะว่าสารเคมีนะเรางดเลยนะครับเราเล่นเรื่องของอินทรีย์
ครับ
นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย พี่น้องชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแกนเนี่ยฮู้จักตัวเก่าละ ฮู้ว่าตัวเก่านะถ้าจะทำให้ผลผลิตที่มันดีขึ้น และทำให้คนเข้ามาจับจ่ายสินค้าของตัวเองได้เนี่ยนะครับ มันจะต้องผ่านความอ่าปลอดภัยนะครับ ถ้าไปกินไอ้อย่างในเมืองแกนนะอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยกล้วยก็เป็นระดับหนึ่งแล้วของเมืองแกนนะครับ เป็นสินค้าที่เราพยายามที่จะส่งเสริมให้มันเกิดขึ้นผักไม้อย่างต่างๆ สดนะครับ สามารถที่หยิบกินได้เลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน
โอ้โห
เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้อ่าบ้านเมืองเราเนี่ยดูเหมือนกับว่าเอ่อจะต้องเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเมืองเชียงใหม่แต่แต่ละนะครับ
เจ้า
ตอนนี้เราพยายามจะเชิญชวนเข้ามาในลักษณะของงานหนาวนี้ที่เมืองแกน
ครับ
นะครับ และสินค้าวันนี้จะวางอยู่ทุกซอกทุกมุมของงาน
โอ้โห
นะครับ ทุกบริเวณของพื้นที่เลย
ไปอยู่ตรงไหนก็ปาหมด
เจอหมดเลยหิ้วแบบปอเนี่ย ต้องต้องหาบซ้ายอย่างเงี้ยไปหิ้ว
ต้องไปหลาย ๆ วัน
อ่าต้องไปหลาย ๆ วัน
ที่ท่านนายกอู้นี่มันยากให้เห็นถึงความแตกต่างจากที่อื่นได้เลย
ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าแต่แต่แล้วเอ้าแต่แต่กระเทียมเฮาป้าได้ทุกตีเนาะ
ครับ ทุกที่
ผักผักเฮาป้าได้หมด
ใช่
กล้วยเฮาก็ป้าได้หมดแต่ตีเฮาต่างคือ
ครับ ปลอดปลอดภัย อันนั้นก็คือจุดขายของเราที่เรากำลังทำขึ้นมานะครับ แล้วแล้วแบรนด์ตัวเนี้ยกว่าคนในเมืองแกนจะเอาแบรนด์ตัวนี้ไปติดสินค้าของตัวเองเนี่ยนะครับ
เจ้า
มันจะต้องผ่านกรรมวิธี หมายถึงว่าแปลงเกษตรก็ต้องถูกตรวจเช็คมาโดยตลอด
ซุ่มไปตรวจก็ต้องได้อี
นะครับ สุ่มตลอด
นายกเนาะ
และคนคนที่ผลิตเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่ระบบของของเอ่อวิธีการที่จะดำเนินการจนถึงขั้นที่เอาผลผลิตออกมาได้นะครับ หลังจากที่เอาผลผลิตออกมาได้ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมาติดได้มันต้องการันตีโดยมหาลัย
เจ้า อ่า
นะครับ ต้อง test จากมหาลัยนะครับว่าโอเคปลอดภัยแล้วนะ
อืม
ปลอดภัยปุ๊บเนี่ยเราถึงจะฮื้อติด ก่อนที่จะติดเนี่ยมีคณะกรรมการตรวจสอบแหมรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับ
หลังติดแล้วก็ต้องไปซุ่มตรวจแหม
ใช่
ได้
ใช่ครับ
เนาะ เพราะว่าถ้าบ่ได้มาตรฐานนี่คือเสียตึงหมดเนาะ
โอ้ไปเลยครับไปเลย
อันนั้นคือคือจุดเริ่มต้นนะครับในการที่เราจะมีงานนี้ส่วนหนึ่งขึ้นมาโตยก็คือว่าเรามีทรัพยากรที่เป็นเป็นสิ่งที่เราจะอวดจะอ้างเปิ้ล
ครับ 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 ใช่ถูกต้อง
ภายในงานนี้แบบว่ามาถึงแล้วแอลพอความงามอย่างเดียว
เอาเบาอย่างนั้น
แต่ท่านยังจะมีโอกาสได้สัมผัสวิถีชีวิต
ครับ ใช่
แล้วคำว่ารายได้สู่ชุมชนก็เกิดจากสิ่งเหล่านี้นั่นเอง
ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้องครับ
ทีนี้อู้ถึงงานพ่องครับปีนี้
ครับ
งานเราจัดวันที่เต้าใดเป็นต้นไปครับ
อ่าวันที่ยี่สิบห้านะครับธันวาจนถึงวันที่สามมกรา
แอลข้ามปีเลยก็เจ้า
สิบวัน
สิบ
ครับสิบวันสิบคืน
ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าธันวาคม
ครับ ครับ
จนถึงวันที่ สาม มกราคมเลยนะครับ
ครับ ครับข้ามปีเลยข้าม
เจ้า
ครับ
ปี
โอ้ข้ามปีเลย
ปีหกห้าไปปีหกหกเลย
ครับ เป็นการจัดงานที่เมินเลยนะครับ ไฮไลท์ของงานปีนี้พ่องครับ
เจ้าถามท่านปลัดพ่องเนาะ
ท่านปลัดครับ
ครับ
ค่ะ
การจัดงานการแข่งขันการแสดง
งาน ค่ะงานเราจะมีสามโซนนะคะเนาะ
ครับ
โซนที่หนึ่งจัดบริเวณสนามกีฬานะคะบริเวณนี้ไฮไลท์ของของปีนี้นะคะเนาะเราปรับสนามอ่าส่วนตรงบริเวณสวนสุขภาพเพื่อเป็นลานคาวบอยนะคะเป็นลานคาวบอยแล้วก็มีอ่า
อืม
country music เนาะนะคะนักท่องเที่ยวสามารถที่จะแต่งตัวสไตล์คาวบอยนะคะไปเซลฟี่ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปร้องเพลง
อ
สไตล์คาวบอยก็ได้นะคะ
ื ม
ซึ่งซึ่งบริเวณนั้นก็มีซุ้มมีซุ้มอาหารซุ้ม ซุ้มซุ้มแบบรูปแบบของคาวบอยเฮอร์นะคะก็สามารถไปถ่ายรูปไปร้องเพลงเขามีดนตรีในสวนนะคะ
เจ้า อ่า
อื
ค่ะ
ได้บรรยากาศ
ม
ได้บรรยากาศแต่งตัวคาวบอยไปก็ขอเชิญชวนนะเจ้า
อ่า เจ้า
ค่ะแล้วก็บริเวณงานนะคะเขาก็มีการแข่งขัน
เจ้า อ่า
ส้มตำลีลาแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
เจ้า
มีการนำเสนอข่วงวิถีชีวิตของคนเมืองแกนนะคะมีบริเวณบ้านสามหลังเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองแกนวิถีดั้งเดิมนะเจ้าท่านนายกนะคะมีมี
ครับ
มีบ้านสามหลังนะคะ
ครับ
ครับ
มีข่วงวิถี
เฮามีเฮามีคนที่อยู่ในพื้นที่เฮาเนี่ยนะครับเป็นทั้งคนยองนะครับไทยลื้อนะครับแล้วก็คนพื้นเมือง
อืม เจ้า
ซึ่งบ้านสามหลังเนี่ยมันจะยกออกมาเลยว่าบ้านคนเมืองเฮาจะสื่อถึงชีวิตของการใช้ชีวิตของคนพื้นเมืองให้กับนักท่องเที่ยวได้ได้ได้รู้ว่าการอยู่ของเปิ้นแต่ละวันเนี่ยเปิ้นเปิ้นยังอย่างกันพ่อง
อ๋อ เจ้า เป็นจะได้ อืม
การทำอาชีพต่างๆของเปิ้นเนี่ยเปิ้นยังอย่างพ่องนะครับหรือก็เหมือนกันยองก็เหมือนกันนะครับและจุดขายหลักเลยก็คืออาหารการกินก็ต่างกัน
อืม เจ้า
ภาษาที่ใจก็ต่างกันแต่อยู่ในเขตพื้นที่ของเมืองแกนนะครับฮักกัน
อ๋อ ฮักกัน อ่า
มีความรักมีความสามัคคี
อืม
<laughs> อยู่ด้วยกันได้
นะครับ ครับ
แบบบ่มีปัญหาถึงแม้ว่าเปิ้นจะแตกต่างกันเมื่อกี้ได้ยินท่านปลัดบอกว่าจะมีการแข่งขันโต๊ยส้มตำลีลา
ถูก
ใช่กีฬาพื้นบ้าน
กีฬาพื้น
ครับ
ต่างๆ
บ้านอันนี้เอารับสมัครเฉพาะคนในพื้นที่หรือว่าคนทั่วไปเจ้า
ถ้าในส่วนของส้มตำแล้วก็กีฬาพื้นบ้านเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเน้นวิถีชีวิตของคนเมืองแกนนะคะเนาะ
เจ้า
ก็จะเป็นคนของชาวบ้านในคนพื้นที่ค่ะ
อ๋อเฉพาะคนในพื้นที่เนาะ
อ่า
ในส่วนที่กิจกรรมโอเพ่นนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมภาคกลางคืนนะคะมีการประกวดฮ้องเพลงลูกทุ่ง
โอ
อปทนะคะอันนี้กับทั้งประชาชนทั้งแม่แตงเนี่ยสามารถมาร่วมแข่งขันได้นะคะในนามของขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอแม่แตงซึ่งมีทั้งหมดสิบสามแห่ง
้ เจ้า อ๋อ
นะคะ แล้วก็
ครับ
ภาคกลางวันก็มีการแข่งขันกีฬา
ครับ
อืม
ต่างๆนะคะเนาะ
ครับอันนั้นกีฬาของประชาชนนะเราเปิดโอเพ่นด้วย
เจ้า
ค่ะ
นะครับเราต้องการให้เราอ่อนเราได้ได้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับได้เห็นหมู่ปี้ๆที่เพิ่นได้เล่นกีฬาระดับทีมชาติก็มีนะครับเข้ามาแข่งนะครับอย่างเซปัตตะกร้อเนี่ยครับมีตัวแทนของทีมชาติ
โอ้ โอ
มาแข่งนะครับเหมือนกับ
้ เจ้า
มาเล่นให้ละอ่อนเราได้ได้มีไฟ <laughs> เออขึ้นขึ้นมาว่าเออเมื่อใดตัวเก่าจะได้มีโอกาสได้ได้ไปถึงจุดนั้นนะครับแต่กีฬาพื้นบ้านเนี่ยมีแห่งเรื่องหนึ่งท่านท่านปลัดมองมองภาพรวมนะครับ
ครับ
เจ้า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงที่ที่เราแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเนี่ยจะเห็นได้ว่าจับปลาไหลอ่ะ
อืม
อื
ยับปลาเยี่ยนเนาะ
ม
คนบ้านเราจู่ๆมันจะยับได้ง่ายๆนะ
เจ้า มาได้กะ
ครับ
เออและเวลาเอาไปเอาไปเป็นของส่วนตัวเนี่ยเวลายับได้แล้วต้องเอาไปใส่บอกไม้อะนะ
อ๋
อ่า
มันมีกติกานะ
อ
เจ้า
ครับ
ปลัดจะได้ลงงมตัวหมูปลาขี้เปอะเลย
<chuckles>
เดี๋ยว
นะ
ครับ
เปิ่นจะบอกว่าคือลอง
อ่า เออทดลองทดลอง
คือเป็นตัวอย่างกับเนาะมันยับได้ก่อ
ถูก ถูกถูกเออแล้วยับยับปลาเยี่ยนแล้วยังบ่ปอนะปลาเยี่ยนก็คือปลาไหลเนาะ
ใช่เจ้า
เจ้า
วันนี้ต้องมันยับกบครับนะ
ครับ อ
อ๋อ
เสร็จจากปลาเยี่ยนแล้วเนี่ยปลาเยี่ยนมดบอแล้วบอเนี่ยนะ
ื ม
เจ้า
ครับ
เฮาเอากบปล่อยลงไปครับ
โอ้
ทีนี้บอกว่าเอากบปล่อยลงไปเนี่ยก็จะต้องมาไล่ตีกบในฮะนะ
โอ้
กบนี่สู้นะ
นั่นน่ะกะขี้
ครับ
อะไร
เปอะทั้งนั้นน่ะวันนั้นน่ะจะมอมขี้เปอะคนเมืองแกนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเอี่ยวตัว
โอ้
อ
เองเนาะ
ื
เนี่ย
ม
แค่เราก็ม่วนละเจ้า
เนี่ยแล้วถึงเวลาจับมาได้แล้วเนี่ยมันเพิ่นจะเอาแจกจะเอาขายก็ยังก็สุดแล้วแต่เนาะ
อืม
อันนี้อันนี้มันจะเป็นการต่อยอดให้กับพื้นที่นะครับแล้วตอนนี้ผมผมกำลังมองว่าพื้นที่ของเราเนี่ยถ้ายังมีสารเคมีอยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเลยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
กบเขียดปลาน้อยอย่างนี้นะหายไปหืมด
อ ม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเรากำลังจะเอาปิกมาอู้กับปลัดแล้วว่า
เจ้า อืม
มันมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก สามสี่ ไร่นะเรา
เจ้า
ครับ
จะทำพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์
อืม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปล่อยสิ่งเหล่านี้ลงไปคืนให้กับธรรมชาติแล้วก็
บริเวณสวนสมุนไพร
<coughs> นั่นน่ะเราก็จะทำให้ให้เห็นว่าเออบ้านเรายังมีนะใจได้อยู่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ยังยังปล่อยได้อยู่นะกูเตือน
ค่ะของเราเจ้า
อืม
ให้เราเอาสารเคมีไปใส่เพื่อนมันก็เลยหายไปหมดระบบนิเวศวิทยาเนี่ยเสียหายหมดเลย
อื ม ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเรามองเราอู้ตัวกันละฝ่ายราชการ
เจ้า
อันนี้ฝ่ายการเมืองมาปรับเข้าหากันแล้วว่าเมืองแกนต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเป็นเป็นอย่างนี้เนอะ
ครับ ครับ
เจ้า
ธรรมชาติต้องคืนมาเสน่ห์ที่จะทำเรื่องของการท่องเที่ยวได้เนี่ยมันจะต้องเอาธรรมชาติมาเป็นตัวนำ
อืม
เนาะครับแล้วก็เอาคน
อืม
มาเป็นตัวนำก็คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองแกนเนาะ
เจ้า
ครับ
อืม
อันเนี้ยมันก็จะทำให้บริบทเหล่านี้เกิดสะท้อนกับย้อนยุคลงไปถ้าย้อนยุคเนี่ยเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับและเราเอาการเกษตรมานำเนาะสินค้า
เจ้า อืม
ครับ
การเกษตรต่างๆอาหารการกินอย่างท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับที่เอามาโชว์โชว์เนี่ยอันนี้เอามาน้อยเดียวเนี่ยมัน
เจ้า
ครับ
มัน
ย่อส่วนมันเอามามา
เออ
นั่นน่ะ
บหมด
หลักๆแล้ว
จะเอามาหมดก็บ่ได้
การจัดงานนะครับที่ที่เราจัดขึ้นมา
ครับ
มันจะสมกับคำว่าส่งเสริมวิถีชีวิต
ถูก
ของคนในชุมชนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ต่อย
ครับครับ ครับ
นะครับสำหรับการจัดงานแนว
อืม
เฮา
เหมาะเลยอ่ะ
นี้ที่เมืองแกน
เฮาสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีสตอรี่ของมันหมดนะมีเรื่องเล่า
ครับ อืม
เจ้า
ของมันหมดนะ
ฐานนายกเพราะมันบ่ใจง่ายเพราะเฮาจัดมาสิบสองเตือแล้วเ
ครับ ครับ
เจ้า
ตือนี้เตือที่สิบสามแสดงว่าก็จะมีเสียงตอบรับอย่างดีแล้วทุกคนถามหาทุกคนรอคอยเจ้าเป็นแหมหนึ่งงานที่แบบว่ามีกอจะมีกอปีนี้จะจัดกอหนาวนี้ที่เมืองแกน
ครับ ถูกต้อง ครับ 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 ครับ
เสน่ห์แหมอันคือดอกไม้นะ
ดอกไม้ครับ
ดอกคำแพแล่
ครับดอกคำใบแร่เนี่ยเป็นดอกพื้นบ้านเนาะเป็นดอกพื้นบ้านแล้วเราคิดว่าเอ่อเราปลูกลงไปแล้วเนี่ยบ่ต้องกลัวมันตาย
สุดยอดเลยนะ เจ้า
เนาะมันมันหูระยะเวลาของมันมันมีดอกที่สะพรั่งขึ้นมาตอนนี้เมืองแกนเรืองไปทั้งเมืองแกน
ครับ
อืม
แล้วนะต้องต้องเจิญจวนไปแอวเนอะ
อืม
เจ้า
นะครับนับดอกบ่แป๊
บ่ต้องนับ
<laughs> นับดอกบ่แป๊
อืม
<coughs> และไฮไลท์แห่งส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้นะครับเราได้ส่งเสริมเรามีน้ำแม่งัดนะครับเรามีน้ำแม่ปิงทีนี้เนี่ยระหว่างน้ำแม่งัดน้ำแม่ปิงเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ร่องแพสองลัก
อ๋อ
อ่าเป็นไฮไลท์ออกมาใหม่
ครับ
ร่องแพสองลักเนี่ยก็คือมันมีอยู่ สามสี่ จุดที่เป็นหลักๆวันนั้นผมทดลองพอละ
เจ้า
เปิดเปิดให้ละนะครับเมื่อก่อนเขาล่องแพลงไปปุ๊บเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าไปจุดแรกจะไปเจอจุดหอมฮัก
อื
นะครับจุดหอมฮักนี่ก็คือน้ำแม่ปิงกับน้ำแม่งัดเนี่ยสบกันที่หั่น
ม เจ้า
นะครับแล้วเปิ้นเลยบอกว่าเป็นจุดหอมฮัก
อืม
อ่
อ
เนาะ
ื
า
ม
อันอันอันนี้ก็คือจุดแรกนะครับไปจุดที่สองเป็นจุดสปาเท้าเนาะสปาเท้ามันอย่างไรมันมีเกาะอยู่ในน้ำมัน
อืม
ครับ
แล้วเวลาไปถึงเราต้องไปย่ำ
ไปย่ำ โอ้ไป
อ
บ่อหินเนาะ
โอ้ไปนวดเอง
ืม
ไปนวด
บ่อหิน
ย่ำ
เท้า
ครับ
เองนวดเท้า
เจ้า
บ่อหินพวกเนี้ยเปิ้นเอามาขัดขี้ไข่คนแต่ก่อนน่ะ
เจ้า
บ่อหินจาๆเนี่ยนะที่มันอยู่ใน
ออกดีเท่า
อืม
น้ำเนี่ย
นะเจ้า
โอ้ออกดีกะ <laughs> ต้องไปทดลองเนี่ยต้องไปทดลองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเป็นจุดที่สามเปิ้นฮ้องว่าจุดอ่าจุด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 ไอ้อย่างก็ลืมไปแฮะไอ้อย่างฮักฮักเนี่ย
ที่หลามป่า ที่หอมฮัก
ไอ้อย่างก็
พบรัก
เออพบรักเออเออเนี่ยแล้วยิ้มเลยหันก่อน
เออ
ครับ
ปลักก็ยิ้มแล้วเนี่ยเพราะว่า
พบรัก
จุดเนี่ยเป็นจุดพบรัก
เจ้า
จุดพบรักนี่หูว่าเปิ้นใหญ่เนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ยลงแปลงแปปุ๊บเปิ้นผ่าไม้ไผ่แล้วเปิ้นก็สานแหวน
อืม
นี
เออ่แล้วเอานิ้วเขาเนี่ยไปลองพอ
อ๋
โอ
ครับ
อ
ถ้าถ้ามันจับปุ๊บเนาะเขาลองพออย่างนิ้วประหลัดเนี่ยเขาเอาแหวนไปใส่
้ เจ้า
เออเนี่ยเปิ้นว่าจุดพบรัก
ครับ
เอ๊
เนี่ย
แล้วได้ไหนเจ้าถ้ามันพอดีปุ๊บได้ไปเลยกะ
ครับ เออได้ไปเลยกะ
อ๋อครับ
<laughs> ใจแหวนเนาะ
ครับ
แล้วจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยจุดนี้ก็คือจุดอิ่มปากอิ่มท้อง
โอ
นะครับ
้
ถ้าเราไปถึงเกาะเนี่ยเกาะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดอิ่มปากอิ่มท้องบอกกล้องไปถึงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาหารการกินเนาะแล้วก็อันที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ก็คือบ้านเราอยู่ใต้เขื่อน มันมีป่านัก
ครับ
อืม
นะครับเปิ้นก็เอาป่ามาทำเป็นป่าหลาม เนาะ เอาใส่บอกไม้นะนะแล้วก็ดังไฟกลางเกาะเนี่ยเอามาพิงเอาจนมันสุกอะเนาะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้มาถอกใส่จานให้เฮาไม่มีข้าวเหนียวให้เฮาเนาะจิ้มกินเนี่ยนะได้บรรยากาศดูน้ำปิงดูอย่างไป
อืม ครับ
ข้างๆก็จะมีร้านกาแฟกาแฟ
โอ้โห
ทีนี้จะมีของประเภทหมู่หนึ่งเนี่ยลงไปละมี
เจ้
อืม
ขายของเฮืออย่างเฮือก่อนจะปิกบ้านเนาะไปฝาก
า
ครับ
แฟนต่อ
อืม
ที่พบ
ครับ
มาฝากเจ้าเพราะว่าไปเจกัน
หลักเนี่ย
อา ครับ
<laughs> ฝาก
เชิญ
<laughs>
กัน
ชวนนะ
เออ
ไป
ครับท่านผู้ชมสำหรับการจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนะครับ
ครับ
ฟังรายละเอียดของการจัดงานจากท่านนายกแล้วนักขนาดเลย
นัก
ครับ
นะครับ
สุดๆเลย
งานเราจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สาม มกราคมกันโตย
เจ้า
รายละเอียดของการที่จะไปแอลงานท่านนายกครับ บอกว่าจะไปแน่นอนว่าซื้อสินค้าทางการเกษตรนี่ต้องอุดหนุนนะ
อืม
ก็อ่าต้องอุดหนุน
ครับ แต่ว่าเข้าไปพอทุ่งดอกคำแพร่ก็ว่ากิจกรรมต่างๆมีกล้าเข้าชมงานก็ครับ
ครับ บ่มีเลยนะครับ
กล้าบอกเก็บเลยฟรีก็
อืม
เทศบาลเราเนี่ยเราทำมาสิบสามปีนะครับบ่เคยเก็บตังค์ไปเลยนะ
เจ้า เอ้า
ครับ
เราเราแบ่งปันความสุขนะครับให้กับคนที่เปิ้นมาแอวงานเรา
เจ้า
นะครับและเรายินดีนะครับเรายินดีเราต้อนรับพี่น้องชาวบ้านผมเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยฮับแขกเป็นหมดละ
อ๋อ
เนาะถ้าไผไปยกมือไหว้นั่ง
<laughs> คุณชินเนอะเนาะ
ครับ
อู้เนาะ
เกยกันละ
ครับเกย
ตั้งแต่ถ้
เขามีบริกา
ครับ
า
รรถรางนะคะ
ไผ่ อ๋อ
อ๋อมีบริการรถรางและช่อง
ขับรถไปจอดแล้วนั่งรถรางชมทั่วงานนะคะได้
เจ้า แอลได้
กำลังจะถาม
เลย
เลย
ครับ
ท่านต่อเลยครับเพราะกูปีที่ผ่านมานะครับ
เจ้า
จะได้ยินเรื่องของรถติดยาวมาจนถึงปากทางเข้าเขื่อนแม่งัดเลย
ครับ
เฮาบริหารจัดการเรื่องของระบบการจราจรให้นักท่องเที่ยวอย่างไรพ้องครับ
ตอนนี้เนี่ยเราได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะรันเรื่องระบบรถมีทางออกทางเข้านะครับและสนามที่ที่เราจัดงานเนี่ยเราก็มีลานจอดรถกว้างมากนะครับและจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็มีลานจอดรถหมดเลยนะครับและถ้าบ่สะดวกที่จะขับรถไปเองเนี่ยก็
ครับ
ก็มีรถรางนะครับในบริเวณงานเนี่ยสามารถที่จะพาท่องเที่ยวแต่ละจุดเรามีมัคคุเทศก์น้อยนะครับ
โอ้โห
มัคคุเทศก์เนี่ยก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆเล่าเรื่องเมือง
ครบ เจ้า
นะครับว่าเมืองเนี้ยมีชีวิตชีวาอย่างไรแล้วมาถึงปัจจุบันและเฮาเนี่ยอย่างถึงต้องเอ่อให้ละอ่อนเนี่ยนะครับมาฝึกนะครับเพราะมันเป็นการถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นแหละเนาะรุ่นต่อรุ่นในอนาคตหมู่เฮาอาจจะเอ่อหมดไป
เจ้า อ่า เจ้า เจ้า
ครับ
น้องๆมันอาจจะต้องทำต่อนะครับเฮาทำอย่าให้มันยั่งยืน
สืบสานต่อ
นะครับแล้วก็เนี่ยให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ
อืม เจ้าช่องทางติดต่อสักหน่อยเจ้าท่านปลัดเจ้าเผื่อผู้ชมอยากจะสอบถามเส้นทางหรือสมัครในเรื่องของการแข่งขันเจ้า
ค่ะที่ง่ายที่สุดก็ทางเพจหรือ เฟซบุ๊ก ของเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนานะเจ้า
ครับในสามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับเอ่อเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาจะมีรายละเอียดของการจัดงานต่างๆเราจะเริ่มงานในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้
ค่ะ
ครับ
ไฮไลท์พิธีเปิดเรามีวันใดครับท่านนายก
เขามี
เฮามีวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเนี่ยเฮามี พิธีเปิดแบบเป็นทางการนะครับเฮาก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกอบจ.นะครับที่ให้การสนับสนุนเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปร่วมงานกันหมดแล้วงานวันที่ยี่สิบหกเนี่ยแถมมาในงานแห่งส่วนหนึ่งก็คือยกกระทรวงเกษตรทั้งหมดมาร่วมเปิดนะครับ
ครับ อืม
คลินิกเกษตร
เปิดงานคลินิกเกษตรนะครับ
อ๋อ
ของของ
ครับ
ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับหัวหน้าส่วนราชการอะไรต่างๆก็อย่าไปร่วมกันในงานเราทั้งหมดและเรามีจ้างฟ้อน
ครับ
นะครับฟ้อนลงไปในสวนดอกในแปลงสวนดอกเขาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่เปิ้นอาสาสมัครที่จะมาฟ้อนให้เราในประมาณสองร้อยป่าย
โอ
นะครับสองร้อยกว่าคนเลย
้
อ
นะครับที่จะเข้า
เจ้า
ืม
มาร่วมงานเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของการเปิดงานเนี่ยเราก็จะมีการแสดงของของ กลุ่มนักเรียนนะครับในพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับในโรงเรียนของแม่แตงเราเนี่ยนะครับนั่นก็คือเล่าขานตำนานเมืองแกน
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเล่าตั้งแต่เมืองแกนเป็นอย่างใดมาจนถึงถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแบบย่อนะครับถ้าคนไปดูก็จะเข้าใจเลยว่าเมืองแกนเนี่ยอย่างถึงมีมนต์ขลัง
อืม
นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นนะครับและก็จะมี ถ้าถ้าอู้ถึงว่าถ้าจะไปเซลฟี่มีหลายจุดเลยนะครับมี
ครับ
เจ้า
น้องแกะพร้อมที่จะรองรับเรานะครับมีควายเนาะอันนี้กระบือนะควายควายที่ราคาหลักล้านเนี่ยเพื่อน
เจ้า โอ
โอ
จะมาโช้ว์นะครับ
้
ครับ
มาโชว์ในบริเวณงานเราตัว
ได้ป้าบัวขาวก็เจ้า
มีมีครับบัวขาวนี่มาทุกปี
<chuckles>
เนาะถ้าไปที่อื่นนี่มีค่าตั๋วเนี่ยมาเมืองแกนนี่ฟรีตลอดบัวขาว
ครับ ครับ
ต้องต้องขอบคุณตัวนะครับขอบคุณทั้ง
ครับครับ
เพราะเปิ่นมีฟาร์มอยู่หันเนาะเจ้าเนาะ
บัวขาวตัวเนาะ ครับแล้วอยู่บ้านใกล้ๆกันแล้วตอนนี้
เจ้
ถือว่าเป็นคน
อืม
า
เมืองแกนคนหนึ่งแหละ
เป็นคนในพื้นที่
ครับ
ครับ
ละเปิ่นก็สนับสนุนเต็มที่เนาะ
ครับสนับสนุนเต็มที่นะครับ
อ่ะนะเจ้า
ครับ
ครับ
ไปแอลกันได้เลยนะเจ้าผู้ชมใต้นี่เดี๋ยวจะฮื้อทั้งสองท่านได้เจิญจวนผู้ชมท่านปลัดเจิญชวนผู้ชมไปแอลหน่อยเจ้า
เจ้า ก็บริเวณที่สามนี่นะคะก็มีลานทุ่งดอกคอสมอสนะคะ สามารถไปเซลฟี่ปีนี้เราก็จัดสถานที่อำนวยความสะดวกให้ลงไปถ่ายรูปได้ไม่ต้องไปลำบากเหมือนทุกปีแล้วนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
เจ้า
ครับท่านนายก
ครับ
ท่านนายก
ครับ
กะ
เจ้า
ปีนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปีน่าจะเป็นปีสุดท้ายของงานแนวนี้ที่เมืองแกนนะครับเพราะว่าในปีถัดไปเนี่ยผมกำลังจะทำจุดแลนด์มาร์คใหม่นะครับนั่นก็คือเมืองแกนปาร์คนะครับในอนาคตเนี่ยเราก็จะทำทั้งทั้งสวนสุขภาพที่ออกกำลังกายให้กับทุกคนนะครับแล้วก็เป็นลานพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนะครับแล้วก็ข้างๆอาจจะต้องมีตลาด คือกับสินค้าเหล่านี้นะหลังจากที่เราส่งเสริมมาโดยตลอดเนี่ยนะครับเราก็ทำเรื่องตลาดออนไลน์เราจะมีกาดสำหรับการซื้อการขายใครเข้ามาแอ่วเมืองแกนเนี่ยก็จะได้โอกาสที่จะ พบกับสินค้านะครับทางการเกษตรทั้งหมดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราคิดว่าในพื้นที่เหล่านี้เรากำลัง จะทำให้เมืองแกนนะอยู่ภายใต้ร่มของเรื่องของสุขภาพทั้งหมด
อืม
นะครับในปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะมีกีฬาทุกประเภทเลย
ครับ
นะครับเข้ามาแข่งขัน
ครับ
เชิญชวนนะครับเชิญชวนแล้วก็ซ้อมกันได้เลยจะ
เจ้า
ครับ
อืม
ปั่นรถถีบก็จะวิ่งมาราธอนก็นะครับหรือใครถนัดเรื่องกีฬาอะไรอย่างเนี้ยซ้อมรอเลยปีหน้าเนี่ยผมจะปล่อยเรื่องนี้ออกมาเต็มที่เลย
เจ้า อ่า เต็มที่เลย
ครับ
นะครับนะครับ
เจ้า
ปีนี้ก็จะ
ก็เชิญชวนคนทั้งประเทศเลยนะ
ครับ
เจ้า
ครับก็ถือว่าโอกาสนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
ตังธานีนะครับที่ที่
เจ้า
เอ็น บี ที ที่ได้ให้โอกาสเทศบาลเมืองแกนเฮานะครับ
เจ้า
ครับ
ได้มาร่วมออกรายการนะครับก็ต้องกราบขอบคุณทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน นายกอบจที่ให้การสนับสนุนและให้โอกาสนะครับเมืองแกนนะครับเชิญชวนนะครับเชิญชวน
เจ้า
ครับ
ทุกท่านนะครับได้เข้ามาแอ่วในเทศบาลเมืองเมืองแกนของเรานะครับ
ครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
ยินดี
เจ้
ขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านครับ
ายินดีเจ้าขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยี่สิบห้าธันวาคม
เจ้า
ครับผมครับ
ถึงสามมกราคมนี้ครับท่านผู้ชมเราไปเช็คอินที่หนาวนี้ที่เมืองแกนที่ สิบสาม ไปซื้อผลผลิตทางการเกษตรและที่สำคัญเป็นการส่งเสริมชีวิตวิถีของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
แม่
ครับ
ตยนะครับก็เดี๋ยวเรายังกัดกันเดียวครับช่วงหน้าปิกมาติดตามพยากรณ์อากาศจะหนาวนักแหมก่อติดตามช่วงหน้าครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ